โอ้เซนิสุ สวัสดีเซนิสุ เดี๋ยวดูก่อนเซนิสุมาคนเดียวแล้ว ยอดไลค์ขึ้นหรือเปล่ายอดไลค์ขึ้นหรือเปล่าโอ้ ขึ้นอ้าว น้อยอะไรน้อยอะไรรีบไปไหนน้อยน้อยอะไรรีบไปไหนน้อย น้อยรีบไปไหนพิมพ์อะไรสุทนสวัสดีผิงผิง CKVR กำธรกระทิงจำ น้องเตยจุรีรัตน์เกคิคาระ น้ำว้ายักษ์ ใจใสใบบุญ ATCH มาแล้วอาร์มมาแล้วพลอยมาแล้ว นานาโอ้นานาโอ้ยนานา ลุงเห็นข้อความแวบๆแต่เพิ่งตื่นยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะ ผิงผิงไม่ค่อยได้ดูเลยหน้าน่ะ ลืมกันแล้วไงลืมกันแล้ว <laughs> อ่ะทุกคน รีบไปดูคลิปก่อนคลิปที่จะนำมาเปิดในวันนี้นะครับ เราเคยนำมาเปิด2คลิปแล้วนั่นก็คือการที่พาไปเที่ยว Monster Aquarium นะสวนสัตว์แปลกนะครับ มันจะมีทั้งหมด3คลิปนะครับทั้งหมดที่ไปเนี่ย มี3คลิปนี่เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ดูเอาไว้ให้มีความรู้สึกอยากเที่ยวนะครับ หลังจากที่มีวัคซีนโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเราอย่าลืมไปอุดหนุนเขา เป็นห่วงสัตว์เหล่านี้มากลุงอยากไปมากนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกเที่ยวได้ลุงจะไปที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่นะทุกคนเจ้าของน่ารักมากนะครับเจ้าของน่ารักมากแล้วก็ ลูกชายลูกสาวก็น่ารักมากนะครับ โอเคไปดูกันครับทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เรายังอยู่กันที่ Monster Aquarium พัทยา
โอ้ยเสียงหล่อมาอีกแล้วน่ารำคาญชะมัดเลยอ่ะ
สองคลิปที่ผ่านมาเราได้พบกับสัตว์แปลกๆไปแล้ว ทั้งแมวแปลก ลิงแปลก กิ้งก่าแปลก วัวแปลก ควายแปลก หมาแปลก
ไม่ใช่นะหมาตัวนี้มันอยู่ข้างหน้าลานจอดรถนน
ยังเหลือสัตว์แปลกๆอีกมากมายให้ได้ติดตามชมกัน เสียงบางช่วงอาจจะมาจากบรรยากาศจริง บางช่วงก็อาจจะมาจากเสียงพากย์ของกระผม เพราะว่าในบรรยากาศจริงมีเสียงรบกวนมากมายทำให้ระบบเสียงมีปัญหา
ไอเสียงหล่อๆนี่ก็มีปัญหานะเสียงมีปัญหาแล้วเนี่ย
เอาละถ้าพร้อมกันแล้ว เชิญไปพบกับสัตว์แปลกๆใน Monster Aquarium กันต่อได้เลยครับ
ก็เป็นโซนปลาน้ำจืดนะครับมีปลายี่สกเทศ ปลาสเตอร์เจียนปลาส้ง <laughs> นี่ปลาบึกปลาบึก ปลาบึก กับปลาสวายเผือก โอ้ ตอนเดินเนี่ยโอ้โห นี่เดินเหนื่อยแล้วเนี่ย นานมากเลยอ่ะนี่ปลาอะไรเนี่ยแปลกจัง ปลา tiger shovel เดี๋ยวอ่านใหม่ ปลา tiger shovelnose นะครับ โอ้โห โอ้โห
อะไรนะ
ตัวจริง เต่า alligator snapping
ห้ามยื่นมือลงไปในบ่อ
โอ้สงสัยมือขาดแต่ตัวใหญ่มากอ่ะโอ้โห เด็กๆมาทัศนศึกษาเยอะเลยนะครับเพราะมันสนุกตื่นเต้นนะครับอ้าว ยังไม่หมดอีกนะครับโอ้โห นึกว่าหมดแล้ว ไป โอ้ ตรงนี้นะครับเป็นอุโมงค์จริงๆมีข้างบนด้วยเห็นไหมเนี่ยปลากระเบนเนี่ย นอนนะกระเบนนะ โอ้ กระเบน ด้านข้างก็มีนะครับ นี่เป็นอุโมงค์เลย กระเบนนอนกันให้สบายเลย <laughs> ไปละไปละไปละ วายละวายละ โอ้นี่เป็นปลาสวยงามนะครับ หลายพันเลยอ่ะตู้นี้
จระเข้เผือกทอง
มีอยู่เหรอ นึกว่าจระเข้เผือกไม่มีเห็นตู้เงียบๆดูสิ อ๋อมันนอนอยู่ มันก็ไม่เห็นจะเผือกเท่าไหร่เลยนะ
นู่นไก่มันเห็นไหมไก่มันอะ น่องเป็นน่อง
โอ้เขาให้ไก่เป็นอาหารนะครับ
มีเยอะแยะเลยอ่ะ
เยอะแยะครับสวยงามครับ
โอ้ย อ้าว หายเลย
เมื่อกี้ตกใจมากเลยอ่ะ ปลาช่อนอเมซอนอ่ะ หย่อนอาหารลงไปมันงับดังปั๊บเลยอ่ะดูนะ กินโหดมากมันเป็นสัตว์ นักล่านะครับ
ปลาคราฟจักรพรรดิเอ้ย <laughs> ไม่กระดกลิ้น <laughs> ปลาคาร์ฟจักรพรรดินะครับ โอ้โห สวยสง่ามากอะ นี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขามีการจัดวางผังแล้วก็พื้นที่ จัดแสดงได้ดีมากเลยนะครับ พื้นที่ไม่ค่อยกว้างขวางเท่าไหร่นะครับ แต่ทำเอาเราเดินเหนื่อยครับ มันยึกยักไปมายึกยักไปมา ปลาหมอสี flower horn ตัวเนี้ยฉลาดมากเลยนะ
อันนี้เหมือนข้างบ้านเราไหม
ข้างบ้านก็เลี้ยงนะครับ ถ้าทางจะฉลาดมากนะครับ สมองโตมากเลย มันไล่ตามนิ้วได้ ไล่งับนิ้ว อ๋อ เหมือนมันอยากจะงับนิ้วนะครับงับ มันว่ายตามนิ้วเราอะ เงียบ เนื้อเดิน โอ้ยไปแล้วนะ เล่นคนเดียวไปก่อนนะ เดี๋ยวหยุดว่ายแล้วบ๊ายบาย นั่นนะแมว แต่ว่ามันหลับอยู่อ่ะ มันงอนนะงอนใครก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ออกมาเล่นเลยอ่ะ โอ้อุตส่าห์มาดู นั่นนะแมวคาราเข้าอ่ะ มันนอนอยู่ อย่ากวนมันเลย โอ้โห เรียกกันว่า คุ้มอ่ะคุ้มอ่ะ เดินกันจนเหนื่อยเลยนะครับ คุ้มมากเลย น่าเสียดายอ่ะ วันนี้ตั้งใจจะมาดูน้องแมวอ่ะ แมวแปลกๆอ่ะ แต่หลับกันหมด แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าจะแวะมาอีกนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับ Monster Aquarium พัทยา รับรองเด็ด ไปละ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเอาหมุนแล้ว ทุกคน <laughs> เออ